แกเชื่อปะว่าไอ้ความจนที่แกเผชิญอยู่ทุกวันนี้ มันไม่ได้เกิดจากการขาดเงินนะ แต่มันเกิดจากการเสพติดความสบายใจต่างหาก มันคือความรู้สึกอุ่นใจที่มาจากการทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆ สิ่งที่ทำให้แกรู้สึกปลอดภัย และเป็นที่ยอมรับในวงสังคมของไอ้พวกขี้แพ้ ความจริงที่โคตรน่ากลัวที่เราจะมาเปิดโปงในคลิปนี้คือ สูตรลับการหยุดความจน ไม่ใช่การเริ่มทำสิ่งใหม่ ๆ ที่ยากลำบาก แต่คือการหยุดทำห้าสิ่งที่แกโคตรสบายใจที่จะทำทุกวันนี่แหละ เราไม่ได้กำลังพูดถึงเรื่องการออมเงินแบบโลกสวย หรือการลงทุนเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่เคยเปลี่ยนชีวิตใครนะ ไม่ใช่เลย เรากำลังจะเจาะลึกถึงพฤติกรรมทำลายตัวเอง ที่ถูกหล่อหลอมมาเป็นอัตลักษณ์ของคนจนในจิตใต้สำนึกของแก อัตลักษณ์ที่ว่านี้เป็นเหมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น มันทำให้แกไม่สามารถใช้ศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองได้เต็มที่ เพราะทุกครั้งที่แกพยายามจะก้าวออกไป เสียงในหัวก็จะกระซิบว่า กลับมาอยู่ในที่ที่แกคุ้นเคยเถอะ ที่นี่ปลอดภัยกว่านะ แกเคยสังเกตไหม เวลาที่มีใครมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิต การลงทุนในตัวเอง หรือการสร้างความเสี่ยงที่โคตรใหญ่ แกจะรู้สึกต่อต้านทันที นั่นเป็นเพราะสมองของแกถูกโปรแกรมให้รักความคุ้นเคยของความยากลำบาก มากกว่าความไม่แน่นอนของความมั่งคั่งว่ะ ความจนมันคาดเดาได้ มันมีกฎของมัน มันทำให้แกรู้ว่าพรุ่งนี้จะตื่นมาเจอกับปัญหาอะไร แต่ความมั่งคั่งน่ะ มันคือกล่องดำที่ต้องใช้ความกล้าหาญและความรับผิดชอบอย่างมากในการเปิดมันออก ไอ้ห้าสิ่งที่เราจะพูดถึงนี้ แกทำมันทุกวัน แกทำแล้วสบายใจ แกทำแล้วได้เพื่อนร่วมวงสนทนาที่บ่นเก่งเหมือนแก และนั่นแหละคือพันธนาการที่มองไม่เห็นที่กักขังแกไว้ พวกเขาคือเพื่อนร่วมวงจรที่พร้อมจะให้กำลังใจแกในความล้มเหลว แต่จะโคตรเงียบเมื่อแกเริ่มจะประสบความสำเร็จ ในยุคที่ระบบอัจฉริยะกำลังจะเข้ามาถอดรหัสและทำให้งานซ้ำซ้อนมีมูลค่าเป็นศูนย์ ถ้าแกยังคงหลงระเริงกับความสบายใจเหล่านี้ แกจะไม่ได้แค่จนลงนะ แต่แกจะกลายเป็นบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องในระบบเศรษฐกิจอย่างแท้จริง ระบบอัจฉริยะจะไม่ได้แค่มาแย่งงาน แต่จะมาเปิดโปงว่าความขยันของแกที่ผ่านมานั้น ไร้ทิศทางและไร้ปัญญาขนาดไหน แกไม่มีทางที่จะก้าวไปสู่ทักษะแห่งอนาคต และการพัฒนาตนเองได้อย่างแท้จริง ถ้าจิตใต้สำนึกของแกยังคงโหยหาความปลอดภัยของความยากลำบากอยู่แบบนี้ เตรียมตัวรับฟังความจริงที่โคตรเจ็บปวด เพราะการที่จะหยุดความจนได้ แกต้องกล้าพอที่จะทำลายความสบายใจที่แกบูชามาตลอดชีวิตซะ ความสบายใจคือศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของความมั่งคั่งว่ะ เรามาดูกันว่าวงจรแห่งการทำลายตัวเองด้วยความสบายใจมันทำงานกับแกยังไง โดยที่แกไม่รู้ตัวเลยนะ ความขัดแย้งหลักของแกไม่ได้อยู่ที่เงินเดือนไม่พอ แต่อยู่ที่ความไม่ลงรอยระหว่างความปรารถนากับการกระทำว่า ปากแกบอกว่าอยากรวย แต่การกระทำของแกในแต่ละวันกำลังโหวตให้ตัวเอง อยู่ในสถานะเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลองนึกภาพตามเรานะ แกตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ อยากจะเรียนรู้ทักษะที่ใช้ระบบอัจฉริยะ แต่พอถึงจุดที่ต้องลงมือทำ ความรู้สึกบางอย่างที่โคตรสบายใจมันเข้ามาฉุดแกไว้ นั่นคือกลไกของความเคยชินทางจิตวิทยา ที่ถูกสร้างมาจากการทำห้าสิ่งนี้ซ้ำๆ นั่นคือการแสวงหาความผ่อนคลายในระยะสั้น ที่คนจนทำแล้วสบายใจ ความสบายใจที่หนึ่ง การบ่นและหาแพะรับบาป แทนที่จะใช้สมองคิดหาวิธีแก้ปัญหาที่ต้องใช้พลังงานทางความคิดอย่างสูง แกเลือกที่จะบ่นเรื่องเศรษฐกิจ รัฐบาล หรือโชคชะตา การบ่นมันให้ความรู้สึกว่าเราเป็นเหยื่อที่ถูกต้อง และมันไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย การโทษคนอื่นคือการเซ็นเช็คให้ตัวเองไม่ต้องเปลี่ยนแปลง นี่คือการใช้เวลาไปกับการวิจารณ์ชีวิตคนอื่น แทนที่จะสร้างชีวิตของตัวเอง แกสามารถระบายความคับข้องใจได้โดยไม่ต้องใช้แม้แต่เซลล์สมองเดียวในการแก้ปัญหาเลย ความสบายใจที่สอง การอยู่ร่วมวงกับไอ้พวกขี้แพ้ แกเลือกที่จะสังสรรค์กับกลุ่มคนที่สถานะทางการเงินไม่ต่างจากแก เพื่อที่จะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดที่ตัวเองไม่ก้าวหน้า นี่คือการรวมกลุ่มเพื่อความชอบธรรมในการอยู่กับที่ ในวงสนทนานั้น ความจนของแกคือเรื่องตลกที่น่าเห็นใจที่ทุกคนเข้าใจ และมันโคตรอบอุ่น แต่เมื่อมีคนหนึ่งในกลุ่มเริ่มรวย พวกเขาจะรู้สึกไม่สบายใจทันที และจะเริ่มหาเหตุผลมาดึงแกกลับลงมาสู่ระดับความสบายใจเดิม แกเลือกที่จะไม่โดดเดี่ยวทางสังคม แลกกับการโดดเดี่ยวทางการเงินตลอดไปว่ะ ความสบายใจที่สาม การใช้เงินไปกับรางวัลชดเชย เมื่อการเหนื่อยหรือเครียดจากการทำงานที่ไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดี แกจะให้รางวัลตัวเองทันทีด้วยการซื้อของที่ไม่จำเป็น หรือการกินดื่มอย่างหนัก นี่คือการซื้อความรู้สึกดีๆ ชั่วคราว ในราคาของการทำลายอนาคตทางการเงินของตัวเอง นี่คือวงจรของการลงโทษตัวเองล่วงหน้า ที่เราคุยกันในคลิปก่อนๆ แกใช้เงินที่ควรนำไปลงทุนในทักษะแห่งอนาคต ไปกับสิ่งที่ทำให้แกกลับไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่เสมอ ข้อมูลอ้างอิงสถิติ มีงานวิจัยทางจิตวิทยาพฤติกรรมที่ชี้ให้เห็นว่า การผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ได้เกิดจากความขี้เกียจ แต่เกิดจากการควบคุมอารมณ์ในทางที่ผิดว่ะ คนเราเลือกที่จะหนีความยากลำบากที่มาพร้อมกับการทำงานที่สำคัญ ซึ่งนำไปสู่ความมั่งคั่ง โดยการเลือกทำสิ่งที่ง่ายและสบายใจแทน ความยากลำบากของงานที่แท้จริงคือ ความไม่สะดวกสบายทางจิตใจ และคนส่วนใหญ่ยอมจ่ายด้วยความจนเพื่อหลีกเลี่ยงความรู้สึกนั้น ความเจ็บปวดที่เกิดจากวงจรนี้คือ ความเหนื่อยล้าทางวิญญาณ ที่เกิดจากการรู้ว่าตัวเองมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนชีวิตได้ แต่กลับเลือกที่จะทำลายมันด้วยมือของตัวเอง เพื่อแลกกับความสบายใจรายวัน ถ้าแกยังไม่หยุดพฤติกรรมทำลายตัวเองที่ทำให้รู้สึกสบายใจเหล่านี้ แกจะไม่มีทางหลุดพ้นจากหลุมดำของความจนได้เลย ถึงเวลาที่เราจะผ่าพฤติกรรมเหล่านี้ออกมาวิเคราะห์อย่างไม่ประนีประนอมแล้ว สิ่งที่แกกำลังทำอยู่ ไม่ใช่แค่นิสัยเสีย แต่มันคือทฤษฎีทางจิตวิทยา และเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม ที่ถูกศึกษามาอย่างละเอียดแล้วอะไอ้ห้าสิ่งที่คนจนทำแล้วสบายใจ มันมีรากฐานที่ลึกซึ้ง และถูกกำหนดไว้ในสมองของแก หนึ่ง การแสวงหาความพอใจในทันที นี่คือแก่นหลักของการเลือกความจน คนที่ฉลาดลงทุนในสิ่งที่ให้ผลตอบแทนในระยะยาว ในขณะที่คนจนลงทุนในสิ่งที่ให้ผลตอบแทนเดียวนี้ Instant High แกเลือกที่จะซื้อความสุขเล็กๆ น้อยๆ วันนี้ แทนที่จะซื้ออิสรภาพทางการเงินใน ห้า ปีข้างหน้า ปัญหานี้ถูกเร่งให้รุนแรงขึ้นด้วยสังคมบริโภคนิยม ที่กระตุ้นให้แกเชื่อว่า ความสุขที่แท้จริงต้องเกิดขึ้นทันที ซึ่งเป็นกับดักที่โคตรหวาน สอง ความผิดพลาดในการมองอนาคต เป็นปรากฏการณ์ที่สมองของแกให้มูลค่ากับรางวัลที่ใกล้กว่า เช่น การดื่มเหล้าคืนนี้มากกว่ารางวัลที่ไกลออกไป เช่น เงินก้อนใหญ่ในวัยเกษียณ ความจนจึงไม่ใช่เรื่องของการไม่มีเงิน แต่คือการที่แกให้ส่วนลดกับอนาคตของตัวเองมากเกินไป จนทำให้ปัจจุบันแกผลาญมันทิ้งไปหมด แกเลือกที่จะเชื่อว่า พรุ่งนี้เราค่อยเริ่ม แต่พรุ่งนี้ก็ไม่มีวันมาถึง เพราะสมองแกจะทำการลดมูลค่าของมันลงไปเรื่อยๆ จนกว่ารางวัลนั้นจะไร้ความหมาย สาม ความปฏิเสธความรับผิดชอบ นี่คือความสบายใจที่มาจากการโทษสิ่งภายนอก คนจนเชื่อว่าชีวิตของพวกเขาถูกควบคุมโดยโชคชะตา รัฐบาล หรือนายทุนทำให้พวกเขาไม่ต้องรู้สึกผิดที่ตัวเองไม่ลงมือทำอะไร นี่คือกลไกป้องกันตัวทางจิตใจ ที่ทำให้แกไม่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า แกคือคนเดียวที่ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ในขณะที่คนที่รวยที่สุดเชื่อใน internal locus of control พวกเขารับผิดชอบทุกอย่างในชีวิตของพวกเขาเอง ซึ่งนั่นเป็นความกดดันที่โคตรหนัก และเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่วิ่งหนี สี่. ความสบายใจจากการเป็นส่วนหนึ่ง ข้อมูลอ้างอิง งานวิจัย มีการศึกษาทางสังคมวิทยาที่แสดงให้เห็นว่า พวกคนมักจะปรับตัวให้มีพฤติกรรมทางการเงินคล้ายกับกลุ่มเพื่อนสนิท หรือครอบครัว ถ้าแกใช้เวลาส่วนใหญ่กับคนที่บ่นเรื่องเงินเดือนไม่พอ และเลือกที่จะไม่พัฒนาตัวเอง แกก็จะติดอยู่ในวงจรนั้นด้วยความรู้สึกปลอดภัย การหยุดความจนจึงหมายถึงการยอมรับความโดดเดี่ยวที่มาจากการก้าวหน้า ความสัมพันธ์เหล่านี้เป็นเหมือนน้ำหนักถ่วงที่แกเลือกแบกไว้เอง ห้า. ความเกียจคร้านทางสติปัญญา การเลือกทำงานที่ใช้แรงกายซ้ำๆ ความขยันแบบโง่ๆนั่นเอง แทนที่จะทำงานที่ใช้ความคิดอย่างหนัก ความเก่งในการสร้างระบบนั่นเอง การใช้สมองเพื่อแก้ปัญหาที่ซับซ้อนนั้นโคตรเหนื่อย แกจึงเลือกที่จะผ่อนคลายด้วยการทำสิ่งที่คุ้นเคย นี่คือความสบายใจที่มาจากการหลีกเลี่ยงความท้าทายทางความคิดที่จำเป็นต่อการสร้างทักษะแห่งอนาคต แกเลือกที่จะทำสิ่งที่ไม่ต้องใช้พลังงานสมองส่วนหน้า ซึ่งทำให้สมองส่วนนั้นฝ่อลงเรื่อยๆ และยากที่จะปรับตัวเข้าสู่ยุคระบบอัจฉริยะ สรุป ความจนที่แท้จริงคือ โรคระบาดทางจิตวิทยา ที่ทำให้แกเลือกความสบายใจระยะสั้น เหนืออนาคตระยะยาว และไอ้โรคระบาดนี้กำลังจะฆ่าแกอย่างช้าๆ ในยุคที่ต้องการความฉลาดสูงสุด
ถึงเวลาที่เราจะส่องกระจกสะท้อนความจริงเข้าไปในชีวิตของแกตรงๆแล้วนะ เราจะเปิดโปงว่า ไอ้ห้าสิ่งที่แกทำแล้วสบายใจอยู่ทุกวัน มันกำลังฆ่าโอกาสในยุคระบบอัจฉริยะของแกยังไง แกเชื่อปะว่าไอ้พฤติกรรมการซื้อความสุขเล็กๆ น้อยๆ ทุกครั้งที่เงินเดือนออกเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องการเงินนะ แต่มันคือการแสดงออกถึงความไม่ศรัทธาในอนาคตของแกเองว่ะ แกกำลังบอกตัวเองว่า เราคงไม่มีวันรวยหรอก เพราะงั้นใช้เงินก้อนนี้ซะก่อนที่มันจะหายไป นี่คือการทำลายความหวังของตัวเองอย่างโหดร้ายที่สุด ห้าสิ่งที่ต้องหยุดทำทันที เพราะมันโคตรสบายใจ หยุดการประชุมที่ไม่มีข้อสรุป และงานที่ไม่สร้างมูลค่า งานพวกนี้ให้ความรู้สึกว่าแกกำลังยุ่ง และแกมีความสำคัญแต่ในความจริงมันเป็นแค่การใช้เวลาไปกับการผลิตภาพจอมปลอม แกกำลังใช้ความขยันในการทำสิ่งที่ไร้ค่า จงกล้าที่จะปฏิเสธ หรือทำให้งานเหล่านั้นเป็นอัตโนมัติด้วยระบบอัจฉริยะทันที ถ้า เอ ไอ ทำแทนแกได้ นั่นคือสิ่งที่แกต้องหยุดทำก่อนเป็นอันดับแรก หยุดการเปรียบเทียบชีวิตกับคนอื่นที่แย่กว่า การดูคนอื่นที่ลำบากกว่าแล้วรู้สึกดี คือการซื้อความสบายใจที่ราคาแพงที่สุด มันทำให้แกไม่ต้องก้าวหน้า จงเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับเวอร์ชั่นที่โคตรเก่งของแกในอนาคตเท่านั้น นี่คือการเลือกที่จะเป็นปลาใหญ่ในบ่อเล็ก แทนที่จะท้าทายตัวเองให้เป็นปลาที่เติบโตในมหาสมุทรแห่งความมั่งคั่ง หยุดการซื้อสินค้าเพื่อสถานะทางสังคม การซื้อรถยนต์แพงๆ กระเป๋า หรือเสื้อผ้า เพื่อทำให้คนอื่นที่แกไม่ชอบประทับใจ นี่คือความโง่เขลาอย่างแท้จริง แกกำลังแลกทรัพย์สินที่สร้างเงินกับหนี้สินที่สร้างความเย่อหยิ่งชั่วคราว นี่คือการใช้เงินเพื่อซื้อการยอมรับที่ไร้ค่าจากสังคม หยุดการใช้โซเชียลมีเดียเพื่อเสพดราม่าและข่าวลบ การเสพข่าวลบทำให้แกรู้สึกร่วมกับความทุกข์ของโลก ซึ่งเป็นความสบายใจอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำให้แกไม่ต้องหันมาเผชิญหน้ากับความล้มเหลวของตัวเอง จงเปลี่ยนเวลาเหล่านั้นไปสู่การเรียนรู้ทักษะที่ใช้ระบบอัจฉริยะทันที การเสพข่าวลบเป็นเหมือนอาหารขยะทางจิตใจที่ทำลายความสามารถในการคิดเชิงบวกและสร้างสรรค์ของแก หยุดการนอนให้รางวัลตัวเองมากเกินความจำเป็น การนอนสิบชั่วโมงเพื่อหลีกหนีความรับผิดชอบ นั่นไม่ใช่การพักผ่อน แต่มันคือการหลีกหนีจากความเป็นจริงต่างหาก ร่างกายของแกต้องการการพักผ่อน แต่จิตใจของแกกำลังใช้การนอนเป็นข้ออ้างในการหลีกเลี่ยงความยากลำบากของการเริ่มต้นทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ความเร่งด่วนทางอารมณ์ ถ้าแกยังคงทำห้าสิ่งเหล่านี้ ระบบอัจฉริยะไม่ต้องเข้ามาแย่งงานแกเลย เพราะแกจะทำลายมูลค่าของตัวเองจนเป็นศูนย์ไปก่อนแล้ว ทางเดียวที่จะรอดในยุคนี้คือการปฏิเสธความสบายใจของคนจนอย่างสิ้นเชิง ทางออกที่แท้จริง ไม่ใช่เรื่องความขยันอีกต่อไป แต่คือความกล้าที่จะยอมรับความไม่สบายใจที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลง การหยุดความจนคือการหยุดโกหกตัวเองว่า ความสบายใจเท่ากับความปลอดภัย ความเข้มแข็งมาจากที่แกเลือก ความเจ็บปวดของการเติบโตเหนือความสบายใจของการอยู่กับที่ นี่คือหลักการของคนที่โคตรสำเร็จที่เข้าใจว่า ความไม่สบายใจคือสัญญาณของการก้าวหน้า ห้าสิ่งที่ต้องลงมือทำทันที เพราะมันโคตรยาก ทำรายการ สาม อย่างที่ต้องหยุดทำ ใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้ ให้แกเขียนพฤติกรรม สาม อย่างจาก ห้า ข้อที่เราพูดถึง ที่แกทำแล้วโคตรสบายใจที่สุดออกมา เช่นบ่นซื้อของที่ไม่จำเป็น ดูดราม่า จงเขียนมันออกมาด้วยลายมือเพื่อเป็นการประกาศสงครามกับจิตใต้สำนึกของแก สร้างกำแพงความรับผิดชอบ ทุกครั้งที่แกจะบ่นหรือโทษใคร ให้แกหยุด แล้วถามตัวเองว่า เราจะแก้ปัญหานี้ด้วยระบบอัจฉริยะหรือกลยุทธ์ส่วนตัวได้อย่างไร เปลี่ยนจากบ่นเป็นวางแผนทันที จงเปลี่ยนคำพูดลบๆ ให้กลายเป็นภารกิจที่ต้องทำทันที ลงทุนในความไม่รู้ สิบห้า ชั่วโมง ทุกวันใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงไปกับการเรียนรู้ทักษะที่แกไม่เก่งเลย เช่น การใช้เครื่องมือ เอ ไอ ใหม่ๆ การวิเคราะห์การลงทุน เพราะนั่นคือจุดที่มูลค่าของแกจะเติบโต ความไม่รู้คือสนามรบเดียวที่แกควรขยันที่สุด ตัดขาดวงจรขี้แพ้ กล้าพอที่จะปฏิเสธนัดสังสรรค์ที่นำไปสู่การบ่นและการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ใช้เวลาที่ประหยัดได้ไปกับการสร้างทรัพย์สินที่ทำเงิน จงยอมรับว่าความโดดเดี่ยวในการสร้างตัว ดีกว่าการเป็นที่รักในการล้มเหลว ซื้อทรัพย์สินก่อนหนี้สิน เมื่อได้เงินมา ให้จัดสรรเงินก้อนเล็กๆ ไปลงทุนในทรัพย์สิน แม้จะเป็นหุ้นตัวเล็กๆก็ตาม จงสร้างนิสัยการให้เงินทำงานให้แข็งแกร่งกว่านิสัยการให้รางวัลตัวเอง จำไว้เลยนะแก ความจนเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่โคตรสบายใจ ถ้าแกไม่กล้าพอที่จะทำให้ชีวิตแกโคตรไม่สบายใจในการเติบโต แกก็จะจนลงเรื่อยๆว่ะ ถ้าแกกล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับ ห้า สิ่งที่สบายใจแต่ทำลายชีวิตแก และพร้อมที่จะทำลายความสบายใจนั้นทิ้ง พิมพ์มาในคอมเมนต์ว่า เราเลือกความไม่สบายใจในการเติบโต แล้วเราจะรู้ว่า ใครคือไอตัวจริงที่จะหยุดความจนได้ด้วยมือของตัวเอง ไปลองทำซะ แล้วเจอกันใหม่ วันนี้เราไปแล้วนะ